สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะมารีวิวนะคะ การป้อนยาเถ้าแก่น้อยนะคะ จริงๆเนี่ยการป้อนยาแมวทุกคนคงรู้จักกันดีโดยปกตินะคะ เพราะว่าถ้าเป็นยาเม็ดก็คือป้อนธรรมชาติธรรมดาเลยนะคะ แต่ปัญหาของเถ้าแก่น้อยหรือฝรั่งของพวกเราเนี่ยคือปัญหาก็คือยาตัวนี้นะคะ แม่เอามาให้ดูเนี่ยค่ะ ยาตัวนี้เนี่ยข้างในเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะถ้าเราไม่ผสมอะไรเลยแล้วให้น้องกินไปทั้งแคปซูลนะคะ น้องก็จะระคายคอ หรือจะเปิดแคปซูลแล้วให้น้องกินแค่ตัวยาตรงนี้ น้องก็กินไม่ได้อีกก็ระคายคอนะคะ ยาตัวนี้เนี่ยเป็นยารักษาโรคผิวหนังนะคะ แม่ก็จะผสมกับ วิตามินนะคะ ที่พวกเราเห็นเห็นกันว่า เอ๊ะมันคือขนมแมวเลีย มันไม่ใช่ขนมแมวเลียนะคะ มันเป็นวิตามินนะคะมันเป็นวิตามินที่ทำรสชาติออกมาให้เหมือนขนมแมวเลียนะคะ เพื่อให้ ให้แมวนะคะกินง่ายขึ้นนะคะ จริงๆมันมีสี่หรือห้าชนิดด้วยกันนะคะ แต่ที่แม่มีเนี่ยตอนนี้จริงๆเนี่ย แม่มีในสต็อกของแม่เนี่ยมีอยู่สองชนิด แม่ไม่ได้ซื้อเองแม่บอกเลยนะคะ แม่ขุนทองซื้อมาให้นะคะ แต่จะหมดแล้วนะคะ ตัวตัวสีทองเนี่ยเหลืออันสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหลือประมาณ ห้าหก ชิ้น แล้วก็พอดีเลยนะคะที่ เอฟ ซี นะคะได้ส่งมาวันนี้อีกกล่องหนึ่งคือตัวนี้ แม่ก็ยังได้ต่อชีวิตให้กับเถ้าแก่น้อยแล้วก็เด็กๆในบ้าน แม่ไม่ได้ให้เถ้าแก่น้อยกินคนเดียวนะคะ คือในทุกๆวันเนี่ยแม่จะผสมข้าวให้กับเด็กๆในบ้านอยู่แล้วเป็นประจำนะคะ แต่สำหรับเถ้าแก่น้อยเนี่ยจะพิเศษต่างหากก็คือว่าเราจะต้องผสมยาให้น้องกินนะคะ เดี๋ยวแม่ผสมให้กับทุกคนได้เห็นกันเลยดีกว่าว่าเถ้าแก่น้อยจะกินยาแบบไหนยังไงนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่จะเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยแม่เอาตัวสีแดงดีกว่า เพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยยังไม่เคยมีใครเอ่อเขาเรียกว่าส่งมาให้เลย แล้วก็แม่ก็ยังไม่ได้ลองด้วย วันนี้จะลองนะคะ ให้เถ้าแก่น้อย แต่วันนี้แม่ได้ใส่กับกับข้าวมื้อเย็นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แม่ก็จะใส่ช้อนแบบนี้นะคะ ทุกคน นะคะ แล้วแม่ก็จะ แกะนะคะ แกะยาตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โรยเข้าไป อย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องจะไม่ยอมกินเลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแบบนี้ นะคะ และแม่ก็จะกลบแบบนี้นะคะ นะคะ แม่ก็จะให้น้องกินแค่นี้นะคะ ส่วนเหลือในซองแม่ก็จะแจกจ่ายให้กับเด็กๆได้กินกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่ไปป้อนกันแล้วค่ะ อ่า ไม่ได้เลยนะคะ คนอื่น ก็จะมีแมวบางตัวนี่แหละค่ะที่ชอบมาวุ่นวายขอพี่กินนะคะแม่ก็จะไม่ให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นยาที่ผสมกันนะคะต้องคอยจับเนี่ยค่ะเห็นไหมคะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวทุกคนจะได้กินลูกแต่ว่า ให้พี่ฝรั่งกินก่อนลูกเห็นไหมคะทุกคนเนี่ย ก็จะวุ่นวาย เดี๋ยวได้กินกันลูกเดี๋ยวได้กินกันค่ะคนเก่งพอหรือยังลูกหมดยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง เหลืออยู่หน่อยอ่ะอันนี้ไม่มีตัวยาแล้วนะคะแต่ก็เหลือก็อยากกินก็ให้กินไปนิดๆหน่อยๆนี่แหละค่ะก็จะวุ่นวายเวลาป้อนอะไรกันแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็จะมาให้ถุงเพชรได้กินกันใครที่คิดถึงถุงเพชรนะคะ อ่า เอาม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 าอ่ะ จะได้เห็นถุงเพชรกันนะคะอ่ะถุงเพชรอ่ะลูกอ่ะ อ่ะเงินอ่ะเนี่ยแหละค่ะ วุ่นวายกันอย่างนี้แหละทุกคน ถ้าใครจะส่งมาแม่ยินดีมากเลยนะคะ แม่ยินดีมากจริงๆเลยนะคะถ้าใครจะส่งมาแม่จบคลิปที่ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าข้างล่างก็วุ่นวายเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ